ปกติแล้วนะคะจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมั่นใจตัวเองในการทำงาน คิดว่าตัวเองเก่ง คิดว่าตัวเองยอดเยี่ยม คิดว่าตัวเองเนี่ย สามารถทำอะไรก็ได้ อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วพออายุเยอะขึ้น แล้วมีคนรุ่นใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย เหมือนมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ คนรุ่นใหม่เนี่ยเขาทำไมมั่นใจตัวเอง ทำไมเขาเก่งอย่างนี้ ทำไมเขา สามารถทำนู่นนี่นั่นได้ ในขณะที่ตัวเราเองเนี่ย ยังงมงาหลาอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เลยคิดว่าตัวเองจะต้อง มา หา สิ่งที่จะเป็นประโยชน์ให้กับตัวเองนะคะ นั่นคือไปค้นหาในการคอร์สเรียนนะคะ การสร้างความมั่นใจ การสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะคะ ก็เลยไปรู้จักคอร์สคอร์สหนึ่งนะคะ ใน Facebook นะคะ เป็นคอร์สของโอปป้าอีสานนะคะ ชื่อคอร์สว่า The New You นะคะ พอ สมัครเรียนแล้วนะคะ พอเข้ามาเรียนเนี่ย มีความรู้สึกว่ามันคุ้มค่ามาก มันคุ้มค่ามาก และทำให้เรามองเห็นตัวเองว่าที่ผ่านมาที่เราใช้ชีวิตเนี่ย ที่เราทำหรือเราพูดหรือเราแสดงออกเนี่ย มันไม่ใช่เลยอ่ะ มันไม่ใช่เลย ซึ่งบางครั้งเนี่ย มันเหมือน มันไม่ใช่ตัวเอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ อยากจะทำอะไร ที่มันก้าวหน้า แล้วก็อยากจะให้ตัวเองเนี่ย มีความมั่นใจในการออกกล้อง เพราะว่าตัวเองวางแผนไว้ว่า สักวันหนึ่งเนี่ยอยากจะมีตัวตนบนโลกออนไลน์นะคะ ซึ่งพอมาเรียน The New You เนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังเลยค่ะ มั่นใจมาก สามารถพูดออกกล้องได้ แล้วก็ มีเพื่อนๆนะคะ แล้วก็โค้ชโอป้าก็แนะนำดีมากเลยนะคะ น่ารักนะคะ แล้วที่สำคัญนะเพื่อนๆที่สำคัญคือ อยากให้ทุกคนเนี่ยมาลองเปิดใจเรียนนะคะ ราคาเนี่ยแบบน่ารักมาก ราคาไม่แพงนะคะ ทุกคนสามารถเข้าถึงแล้วก็ทุกคนสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ ตั้งแต่วัยรุ่นกลางคนยันคนที่อายุเยอะอย่างเรานะคะ เข้ามาเรียนแล้วจะรู้ว่า The New You เนี่ยจะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆนะคะ วันนี้นะคะขอบคุณมากเลย เดี๋ยวไว้เจอกัน